คิดถึงพี่จึงได้มา ขันหมากวิวาห์ไม่มีสักคน ฝนตกพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่น้องไลฟ์สด ว่าสิออกไปเก็บเห็ดบ่ทันได้ทาปาก มันเป็นตุ่ม หวัดดีค่ะ เมื่อวานไปเก็บเห็ดยามมื้อแลงตอนบ่าย 2 โมง ฝนตกริน <laughs> หวัดดีสุผู้สุคนค่ะ ทักทายพี่น้องโดนแล้วบ่ไลฟ์สด คิดฮอดพี่น้องมื้อนี้ เป็นเหงาๆ เป็นอยากมาหาพี่น้อง มาทักทายกันเด้อพี่น้อง ยายสงวน ยายสงวนคนเดิมในตำนาน เห็ดเยอะ ปีไม่ออกก็ไม่มีสักดอก สวัสดีค่ะ นานๆ มาหาพี่น้อง เมื่อวานฝนตก อยากออกไปบ่ มื้อหนึ่งบ่ได้ออกไป นอนบ่หลับ ได้ชวนพ่อใหญ่ไป พ่อใหญ่ว่าก็ออกไป หั้งบ่ได้ถ่ายวิดีโอพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าอัดคลิปสั้นลงอันช็อตให้เบิ่งอยู่ เพราะว่าน้ำฝนมันถืกโทรศัพท์แหมพี่น้อง ยายยังมีเครื่องเดียวก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง มาฮอดบ้านแล้วก็เลยถ่ายว่าได้ ออกไปชั่วโมงครึ่งนี่ล่ะ ยายสงวนค่ะ ตอนนี้มาหาคราวเดียวเด้พี่น้อง บ่ได้เว้าโดนเด้อ ยายสิออกไปเก็บเห็ดตอนนี้ ตอนนี้ 3 โมงครึ่งแล้ว 3 โมงเช้า เป็นไรไลฟ์สดหน้าแท้กับพี่น้อง เป็นไร แก่ขึ้นแล้วนะ เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดยาย เดือนวันเกิดยาย เดือนกันยา แก่ไปอีกปีแล้ว 57 แล้ว คิดถึงพี่จึงได้มา เป๊ะไหมคะ เป๊ะบ่ <laughs> กำลังสิเตรียมตัวออกไปข้างนอกเด้มาหาพี่น้องมาไลฟ์สด ผู้ใดมาบ่ทันก็ฟังเอามันไร้สาระอยู่ดอก แต่ว่าคิดฮอดพี่น้อง คิดถึงพี่น้องกำลังสิออกไปล่ะพี่น้องกินกาแฟแล้วๆส่ำนี้ล่ะส่ำนี้บ๊ายบาย ได้เฮ็ดช่องน้อยเลี้ยวอยู่ช่องพ่อใหญ่พู้นน่ะพี่น้อง ก็เข้าไปเยี่ยมไปยามกันก็ได้ ชวนพ่อใหญ่ขึ้นเทิงภูอยู่ ผู้ใดอยากไปเก็บเห็ดมีสารพัดเห็ดน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขตยายยังเป็นฮ้ายเด้บัดนี้ เจ้าของอั่น สวนเพิ่นอยู่เยอรมันเนาะ เจ้าของป่าอันอิหยังป่าหมูแหมป่าดิสโกเทกแหม ก็บ่อยากให้เราเข้าปานนั้นเดะ เพิ่นว่า พวกหมูพวกสัตว์มันสิมาผสมพันธุ์พะนะโอ๊ยหา กินคนเลย ขนาดอยู่นี่ก็ยากออกยากเข้าอยู่เดะพี่น้องฉันบ่รู้จักเพิ่นก็สิบ่ได้เข้าเนาะ ป่าดิสโกเทกก็ได้ ชวนพ่อใหญ่ขึ้นไปเบิ่งอั่นเห็ดดำอยู่ เห็ดแต่ดำหลายหลายพี่น้อง บอกว่าส่ำนี้บอกว่าอั่นมาคราวเดียวเพิ่นน่ะเว้าไปเว้ามายาวเด้พี่น้องยายสิไปเบิ่ง เห็ดพี่ดำกันเด้อ สิทาปากก่อนปากซีดโพด57แล้วเด้อพี่น้องยาย แก่เฒ่าไวเนาะอายุคนก็ได้จักหน่อยก็ว่าตาย <laughs> บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่จ้า ปิดหม้องไหนล่ะพี่น้องเอ้ยสมาเป็นฮ้ายแต่บัดนี้ เอ้า บ่ได้ไลฟ์สดโดนเนาะปิดหม้องนี้บ่